เฮ้ยลุยลุยลุยอาลโล โอลาลาอาลโล โอเค
ไป
เดี๋ยวก่อนไปเติม
จะไปรอที่ไหนยูน่ะ
เติมพลังก่อน ใส่บ้านกองมา ไอ้ละไอ้ละ จัดไปเต็มที่พระเอกของเรามาได้พี่แน่ <laughs> เฮ้ยพี่ก็ใส่กล้อง วันนี้พ่อเล้งของเราเหมือนกัน
พ่อเลี้ยงนะ ไม่เห็นหาเมียให้สักคนเลยว่าพ่อเลี้ยงอ่ะ
หาอะไรตั้งเยอะแล้วไม่กล้าแต่งสักคน
ไม่มีหนีหมดอ่ะหนีพี่ไปหมดแล้วไง แต่เฮ้อ
ไอ้น้ำมันสักกี่อันเนี่ย ใส่ได้ใส่ได้อัพไปใส่ก็อัพปืนอ่ะเต็มเลยตีมันนะมั้ย
นี่ด้วย นี่พูดไทยเก่งมากเลยคนเนี้ย
โอ้ยวันนี้ วันนี้เหรอ
เด็กวะเออ พี่ยังงงเลย
ไอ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 โลเหรอชื่อหรือเปล่าไอโลเหรอ
ชื่อชื่ออะไรอ่ะนม ชื่อ
เจียงเหรอ
แล้วมีเมียหรือยังอ่ะ
โอ
ตามหลังแล้วรุ่นนี้บ้านพี่มีเมียแล้วน่ะ
้
<laughs> ยิ้มเป็นคนอะไรอ่ะ
ไอใส่ในกวางไงอย่างเดิม
วะนะ ไว้พี่ไปเที่ยวบ้านบ้างนะ
มาใส่ในกวางอ่ะ
โอเค
ไอเล็กมันใส่อ่ะ
เล็กเติมยัง
สามกองเลยแก ใส่เป็นพี่อันนี้กองอ่ะ
วันนี้จะพา
ไอพี่ได้ไปเอามอเตอร์ไซค์ใครมาเนี่ย
สาวสาวบ้านไหน นี่ไง
มอเตอร์ไซค์ใครแฮร์รี่
ให้ทาย
ฮะ
มอไซค์แฟนพี่เอง
นี่พี่สาวของเอ่ออันนั้นเนี่ย
<laughs> โอเค ของไอ้น้องอ่อน
อืม
น้องสาว
ใส่ในกล้องอ่ะ ไอ้ก็ไม่สิล้วนก็อย่างตีปนาย
เฮ้ย มาเรือนี่เรือเต็มแล้วนี่นี่นมนี่นี่นี่มานี่นี่นี่
มันเลยมันไม่ไม่เหลือหรอไอ้นี่มันมอเตอร์ไซค์อยู่ เมื่อเมื่อเมื่อไอ้เด็กกาเอินนะนาลานเขาสนะของเขา ไปเลยไอ้เด็กเป็นนำหน้าก่อนนะครับผมวันนี้ครับ เราจะไปแอวว่านไซ ไกลจากเมืองเชียงตุงประมาณยี่สิบกิโลนะครับขับมอเตอร์ไซค์ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ดูกันนะครับบรรยากาศตอนเช้าของเมืองเชียงตุง อัลโล ครับพระเอกกำลังตามมาทางหลังนะครับผม วู้ ก็ใส่น้องของข้ามเกี่ยวมา ถึงเสื้อของข้ามตายแล้วทีนี้ก็มีแล้ว ไม่มีไม่ขายไปเลย กากินข้าวซอยของข้าอาณาหนองข้ามมั้งน่ะ ไอ้ยีวุ่นมานั่งกันเลย โอ้ดุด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 
วัวสดเลยนะ
ครับ
อ๋อ
เอาสี่สี่บาทแน่นอนมันนั่นเนาะ
โอ้ยไม่ต้องเอาพิเศษหรอกพี่อ่ะพี่ธรรมดาพอ
ธรรมดานั่นแหละมันต้องเป็นแบบนี้มันไม่มีพิเศษแล้วเนี่ย
อ๋อ
ข้าวซอยเข้าไม่ใช่ข้าวซอยหมี่เหลืองนะ
ไม่ใช่บะหมี่นะครับอ๋อเป็นก๋วยเตี๋ยวนะ อืม
ครับครับเอามาสี่บาทแน่นอน
อันนี้อย่างนี้ชามเท่าไหร่ครับ
หนึ่งเฮงหนึ่งเฮง
นี่ให้เนื้อ
<laughs> ไก่เหือ เนี่ยนางบ้องเอานี่กันทางอันนึงนั่นก็บอลเล่งเขาก็ได้กินเนาะ ไอ้เราเนี่ยมาเนาะ มาพันมีปลาแบบนี้ ออลิตูเต็มหมู่บ้าน อันนี้ครับบรรยากาศตอนเช้าประมาณสี่โมงก่อนนะครับวันนี้ผมไอ้เล็กพี่วุนแล้วก็เพื่อน ผมไอ้ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเคลินครับ
โอ้ คือเคอร์เหลินนี่มาเลยพี่แน่เชิญนั่งก่อน
มาเลย
ไหนก็หล่อแล้วเหลือสาวจุด
จัดไป
อันนี้เอาสาวนะไม่ใช่ไป
เออ
พาสาวไปเอวเอาเราไปเอวหา
ถ้าไม่สวยไม่ต้องคุยกับพี่นะ
ไม่รู้ไอ้เล็กจองไว้ตัวคนในวันนี้
โอเคได้ได้ Seem Hug รักเธอครับเดี๋ยวขออนุญาตรอก๋วยเตี๋ยวมาแล้วดูบรรยากาศการกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เฮ้ยหนาว
ที่ร้านอันนี้มีชื่อร้านไหม
ชื่อร้านหนองคำก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะ
น้องคำก๋วยเตี๋ยวนะ
ครับ
เฉียบมาก พี่ขอไปดูขอทำอีกทีดีกว่า
นี่ครับพระเอกของเรา
เฮ้ยยี่วุ้น นึกว่าไม่มาแล้ว
ไอ้ใส่เสื้อนี่อันทัวร์มาหรือยังเปิดดูเปิดดู
อ๋อ
โอ้
มา
เปิดดูก่อนยังไม่ได้ถ่ายคลิป
โอเคครับดูก๋วยเตี๋ยวนะโอเค ดูทำครับ
จัดไป อันนี้มันถึงว่าเออจะไปเดินละเออนั่งนั่งนั่ง
อยู่ไหม ให้ยี่บุญอ่ะ
อ๋อเอาห้าห้าสารมานั้น
อ๋อห้าจานแล้วโอเคเขาลวกเส้นนะแล้วก็มีใบอะไรเนี่ย
ถั่วน้อยถั่วน้อย
มองไม่เห็นไว้น้อย ถั่วน้อยเออ
เขาเรียกว่าถั่วคามเลยใช่ไหม
อ๋อนี่ครับลวกเส้นแล้วก็ใส่เข้าไป
ใส่ห้าบาทมันน่ะ อ๋อ
เอาสุดกันทีนี้
มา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 
ไป
กันนั่งไปพองวันกิจแบบมา ไปกองมาแหละ อ่าฮะ ดูนะครับวิธีเขาจะจับปลาแบบไหนครับผม บรรยากาศตอนเช้านะครับดูครับวิวสวยมากครับที่นี่ครับ
ครับก็เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันการเดินทางของแน่นอนเที่ยวออนไลน์สวัสดีการเดินทางครับ
ข้าวซอยข้าวซอย
เอาเลย เอาเลย
น้ำลายไหล
พากดิภาษาไตเอาภาษาภาษาไตดิ ผมไม่เจอสาวสวยไม่ยอมพากเลยสิพัก
แต่สาวสวยถ่ายเยอะอย่างนี้ครับ
เฮ้ยครับปิดครับปิดครับ <laughs> ให้ดูการทำด้วยเอาใส่หอม
นี่ไงเดี๋ยวใส่ลูกชิ้นเสร็จแล้วมั้ง
เออ
นี่ไงลูกชิ้นต้องลูกโอ้ ลูกชิ้นต้อง
ลืมดูเขาใส่ลูกชิ้นเออเขาใส่กี่ลูกก็ไม่รู้
สามลูกสี่ลูก
ขอดูสักครั้งเลยนะใส่ลูกชิ้นสี่ลูกต่อหนึ่งชาม
ห้าลูกหรือเปล่า
เฮ้ย
ขอพิเศษได้พี่
กระเฮือ
เอาสามลูก <laughs> เอ้ยหกลูก
หกลูก
อืม
โอ้โหเยอะเว้ย
ถ้าพี่ไม่ชอบไม่เป็นไร <laughs> อ๋อ
ไม่ชอบ ไอ้เนื้อวัวนี่ที่มักถามนี่เขาทำยากไหมเขาทำนานไหมหมักเยอะหมักนานไหมเวลาเขาทำนี่คืนเดียวใช่ไหม
เอ่อทำลูกชิ้นนี่เหรอ
เออ
วิธีเขาทำต้องทุบทุบตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็เอาโลกให้มันเป็น
อ๋อ คือก็ต้องใช้ไม้ทุบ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 
ครับครับ
อ๋อแล้วก็ไอ้นี่นะ
ใช้มือบีบบีบเป็นลูกนี่แหละแล้ว
อ๋อแล้วก็ที่เขาทำเรียบแบบในตลาดอ๋อ
ครับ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 
เหมือนกันเลยวิธีการทำ
ต้องทำไว้ก่อนก่อนควรจะมากินถ้า ต้องทำตั้งแต่เช้าเลยเดี๋ยวมันไม่ไม่ทันเวลามัน
อืม แล้วก็ตามด้วยเนื้อวัว
เนื้อวัว
ยอดนะร้านนี้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ใน Keng Tung มาแล้ว กินมา โอเค อันนี้แม่กับเป็นคนอะไรแม่เป็นคนอย่างวะสั่งวะเป็นคนสั่งวะ
คนไตอะคนเขียคนดื้อคนขืนหน้าเลยวะอันถาม
ฮะ
คนจีนครับ
คนจีนอ๋อ
<laughs>
นี่ฮาว <laughs> นี่ฮาวมาเลยกู
โอเคไปนั่งได้นะครับเดี๋ยวเขาไปเสิร์ฟนะครับผม
อ่าโอเคจะตามไป
โอเคไปเลยเสิร์ฟให้พระเอกเขาก่อน <laughs> ข้าวซอยร้านอย่างไรอายุเนี่ยของหนองคำนะ
เลยจัดไปเนาะ
จัดไปได้พระเอกของเรานั่งป้อมาเนี่ย
เอาเลย เอาเลยแน่สุดกินมาด้วย
อ๋อนี่ก็
กินมาด้วยปะเต้มาคาไทยมัน
บัน บันบอลลิงของมันนะ
มา ครับสวัสดีครับ <coughs> ผมอาเด็ก
เอาละเลยข้าวซอยหนองคำดูนะครับลูกชิ้นใหญ่มากครับ
นะครับนี่ก็ วันนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวที่หนองคำนะครับ
เดี๋ยวรอรอรอก่อนรอเพื่อนก่อน
นะครับ <coughs> ชิมฮัก
มามาครับ
อ๋อชิมฮักดูน่าจะหิวมากนะครับ <laughs> อร่อยมากครับดูนี่ครับ
ทำครับ กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
มาเลยพี่ฉลองก๋วยเตี๋ยวกันก่อนวันนี้
ไปเลย
ที่พักถามแม่นี่ว่าเขามาจาก มณฑลไหนอะในจีนจื่อตรงที่รู้มณฑลไหนวะ ไม่รู้ไม่รู้แล้วไปกินละ
เดี๋ยวกันนะไอ้ญี่ปุ่นไอ้ญี่ปุ่นมาแล้วก็เพื่อนเขาเขารู้จักเพื่อนนั่นแหละเดี๋ยวหาญี่ปุ่นดูก่อน
โอเคได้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 โอเคขออนุญาตกินก่อนนะก็
เอา
นี่ครับ
ชิมน้ำ
กินก่อนเดี๋ยวค่อย
กินเลยครับ
ซุปมัน
ถามนะครับผม
เอาเลยครับ
เออชิมน้ำซุปก่อนครับว่าอันนี้น้ำซุปอร่อยไหมหรือว่ารสชาติเป็นแบบไหน
มะนาวไม่มีนะพี่
พี่
อืม หอมเนื้อมากเลย ไม่เป็นไร
ฮัลโหลเหมือนนบูติติ
ไม่ต้องเติมก็อร่อยไหม
ถ่ายผู้แน่ถ่ายถ่ายพระเอกว่ะ
พี่ ไม่ไม่หวานมั้ย ดูดิ
ไม่เอาเนี่ยชอบไป
ยีบุญครับโอ้ยไม่ใช่เขาเป็นฉายาแล้วน้องเป้งอ๋อพี่เป้ง
พี่แป้งอ่ะ
ชื่อชื่อพี่เป้งนะครับพี่เป้ง
พี่แป้งพี่แป้งอ่ะ
ชื่อแป้งหรือเปล่า
พี่พี่เป้งไม่ใช่พี่แป้ง
แป้งผู้หญิงเนี่ย
แป้งไหนน้องแป้งเปล่าน้องแป้งหนองนวลแบบแอบชอบหรือเปล่าเนี่ย
นะไม่ชอบ
นี่ครับนี่ครับพระเอกของเราครับวันนี้ครับ
แอบจีบอยู่ไม่ติด
อเล็กพากอ่ะ หัดพากดิอเล็ก
เฮ้ยไม่กินแล้วมึงถ่ายพอแล้วมึง
เฮ้ยพากได้
ถ่ายก็แล้วมึงกินใช่ไหม
เอาเอาละขออนุญาตทานก๋วยเตี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
โอ้อีกหน่อยนะ
พี่ไม่ใส่
เป็นไงพี่เนี่ยสุดยอดใช่ไหม
อืม
อาโลโลใช่ไหม
อืม
อุลาล่าล่ะ
เอาโลล่าบาร์ไง
จัดไป
อืม
ให้อร่อยใช้ได้เลย
ใส่เครื่องหาเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวค่อยปรุงอีกทีแต่น้ำซุปเขาอร่อยมากครับผมจะขออนุญาตชิมเนื้ออีกครั้งนึงครับแล้วก็จะปิดคลิปการ
ยูนแนะนำหน่อยนี่ก็ร้านนี้อร่อยเฉพาะเนี่ยเพื่อนผมยูนแนะนำมา
ก็
เหมือนกันนั่นแหละ
เนี่ยบ้านก็อยู่ข้างๆนี่เนี่ย
ใกล้ๆบ้านนะอื
อืมเคยมากินวอน
มที่คุณแนะนำมา มันมันอร่อยมากเนื้อเนื้อนิ่มมากเขาทำเนื้อวัวสดๆทุกวัน
อืม
โอเคครับขออนุญาตกินก่อนครับแล้วก็จะถ่าย
โอ้นี่ใส่ใส่อย่างนี้ใส่นี่รูรูจรัดจรัดจรัดเดี๋ยว
ดูได้ การทานครับ
เรือเรือไหม
อ๋อนี่ครับน้ำน้ำ
มีน้ำจิ้มให้ด้วยเหรอ
น้ำจิ้มครับ
ครับ
น้ำน้ำ
นี่เขาเรียกว่าน้ำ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 ซอสใช่ไหมเนี่ย
ชิม ผมจะปิดโอเคขออนุญาตชิมชิมน้ำจิ้มแล้วก็โอเคนะ
เอาใส่
อร่อย
แล้วก็จะปิดคลิปแล้วอ๋อจัดไป
จัดไปอาโลโล
ฮัลโหลโล
เดี๋ยวเผ็ดนั่นแหละ เอาโลใส่พริกห้าช้อนอู้
มันมีไข่เต้าเจี้ยวนี่เอง
วันนี้ต้องเจอสาว พันน้ำหรือเปล่า
เอาโอเคพี่ปิดคลิปแล้วนะ
ครับผมครับ
ที่พักถ่ายเต็มที่เลย
ครับครับ
ไม่มีสาวมาเป็นโคโยตี้ให้เลยอ่ะ
เอ้ย ไม่เอาสาวดีกว่ามันลำบากวันนี้
ว่าพี่ไทยหาโคโยตี้ให้เต็มเลยมาไม่มาแล้วไม่หาใครให้เลยเดี๋ยว <laughs> พูดเล่นนะครับ
เดี๋ยวพี่ยันชายจะมาอีกมั้ง
เออมามามา
น้องแป้งเอาไปเมืองลา
จัดไป
<laughs> เราเหมาน้องแป้งไปเมืองลาไปขายอะไรรถนะ
เคยอะไรรถ แป้งไหนแป้งนี่เหรอ
น้องเป้งอันนี้ก็อ๋อนี่คือชื่อเป้งไม่ใช่แป้งแล้ว
เอ้ ย สเปงหรือเปล่าไม่ใช่น้องเป้ง
แฟนเขาตั้งชื่อให้
อ๋อ
อ่าเป็นไหม
อ่ามีเอ้ยมีแฟนแล้วเหรอ
ไม่มี
มีแล้วมีลูกคนหนึ่งแล้วพี่อันเขา
ใครจะไปสู้เลยนะไอ้เล็กมีแม่เลี้ยงอะคิดดูดิ <laughs> จริงป่ะเล็ก
เรื่องจริงครับชิมฮักมันขี้โม้เป็นนั่นแหละ
ทีมครับบอกมีอเล็กอเล็กมีมีมีแม่เลี้ยงนะแม่เลี้ยงมาจากไทยด้วยนะ
นี่ขอชิมก่อนนะครับผมขอชิมก่อนนี้ครับอัลโลโล อัลโลเหมือนก๋วยเตี๋ยวเขย่าเลยพี่
อุลาล่า
พี่อันซายกลับไปถ่ายก๋วยเตี๋ยวเขย่าที่ร้าน
ก็จะเอาไปร้านแล้ว
ฮอตเชไปไปกินนะ
เออเป็นไงมั่ง พี่เห็นอยู่
ไม่ แต่ไม่เจอลูกสาวเจอแต่แม่วะ
เจอแต่แม่นะ
เฮ้ยมีคุณดูคลิปเขาเยอะแล้วตอนนี้เพียนชาย
อืม
น้องแป้งเข้าไปอีก
Seem Hug ก็เยอะได้ข่าว Seem Hug ได้เงินค่ายูทูบวันนี้จะไปขอเมียนี่พี่ได้ยิน Seem Hug เอ้ยบอกแป้งบอกงั้น ไปขอใคร
<laughs> ไปขอน้องแป้งหรือเปล่าไม่รู้
ป๊าด
เดี๋ยวพี่แน่ไม่มาจริงตุงเราไปขอน้องแป้ง
จัดไป
เอานนล่าดีกว่ามั้งสวยกว่า
หน้าเขาไม่มองพี่หรอกโอ้โห
<laughs> มอง อร่อยวะอร่อยจริงๆใช่ไหมไหนชิมดูชิมดูอร่อยเด็กกินไว้ได้ไว้นะ
อืม
โอ้ยผมไม่ชิมอันเนี้ยชิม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  ก๋วยเตี๋ยว โอ้โหนี่ก็ขอชิมก่อน อันเต้ๆกัน อืม อ่าโลโลโล แซ่บอีหลีบ่
แซ่บ
ภาษาลาวเอ้ย
แซ่บ
พี่ที่มาแปลมาจากอเมริกา
เป็นลาว
กลับวันไหนเออรู้เป็นคนลาวแล้วเขา
กลับแล้ววันที่ สามสิบตอนรับปีใหม่นี้สิบเก้าแล้วก็สามสิบกลับ
เขาถือสัญชาติอเมริกาเนี่ย
อือฮึ
อืม อ๋อ
ที่วันที่สามสิบไปไป
เอ้ยเหมือนกันเลยพูด
คืนวันที่สามสิบ
ไม่ได้ไปแล้ว
ไทยไทยใหญ่เหมือนกันเลยของเขาลาวไทย เขาพูดไทยได้เลย
มาก
เจอใครอ่ะ
นะครับไหนก็อย่าลืมติดตามผมครับขอปิดคลิปในแป๊บนึงนะครับผม
มีคนชวนพี่เยอะเหมือนกันแต่ไม่ได้ไป
ว้าวเจอสาวข้างทางแล้ว <laughs> เดี๋ยวจอดซื้อขนมที่ร้านสาวก่อน ไปไปไป ไปเลยไปดูวัจัน
เข้าไปรอก่อนพี่ดูเชิงก่อน
เอ้ยไม่รู้ไม่ได้หรอกมาเลยมาเลย เอากี่แพ็คครับ <laughs> เออเอาน้ำมันอ่ะกวาง น้ำมันเฮ็ดพักอ่ะ
วันไหน
เอาไปถวายพระที่ที่ช่องมอนมั้ง
เอาดิเอาเลยเอาเลย
น้ำมันงา
อ๋อจัดให้เป็นชุดตาต้านนั่นนึงฮะ น้ำแมงอะไรอันเป็นชุดบนต้านนั้นนึงฮะ
น่าจะมีน่าจะมีมีวัดด้วยนะ
เอาน้ำในเราเทียมมือ
เอ๊ะ
ในขีดหวานนะ
น่าจะมีวัดหรือว่ายังไง
ราคาเหมือนกันด้วยเนาะ
นี่แน่ใจเมราคาซื้อเหมือนกันหรอกู
นี่นี่เหมือนกันเนี่ย
ฮะซื้อเหมือนกันอันเดียวกันเลย
เอาน้ำมันนี่นะ
มี
เออเหมือนกันแฉะ
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
แล้วตรงนั้น
เอาเนี่ยกินหวานได้เยอะเนี่ย
ปลูกอ่ะเป็นวัดภายในวัดหรือว่ายังไง
อย่าไหมล่ะ
ที่เราจะไปเนี่ย
วัดก็มีแล้วก็
วัดโบราณ
วัดโบราณด้วยนะอืมโอเคนะ
จะมีตำนานของนางยี่แสงก่อด้วยนะครับ
ฮะ
มาหาโค้ดว่ะ
ตำนานของนางยี่แสงก่อที่เขาเขียนประวัติศาสตร์เกี่ยวกับ
เล่าให้พี่ฟังก่อนว่ายังไง
เกี่ยวกับมีผู้หญิงสวยๆคนหนึ่ง
อ่า
แล้วก็เกี่ยวกับครอบครัวเขา
อ่า
<laughs>
อะไรอะไรว่าไงเล่าผิดเหรอ
ไม่ใช่ผมให้ชิมฮักเล่า
เออแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
อ๋อแต่ว่าไอเล็กไอเล็กจะเล่าหรือเปล่าเนี่ย
อเล็กจะเล่าอเล็กเล่าดิอ่ะฟังอเล็กเล่า
เล่าทางเนี้ย
แล้วยังไงต่อแล้วยังไง
เอาตานะกำเลยเอาเอาน้ำอย่าไปใส่แล้วกันชุดโคตรตัวตานะนะนะไปตัดตัด
ดื่มเหล้ามาเลยครับตอนนี้
อันไหนนี้อันไหนที่ลง
อ๋อเอาใส่รอนี่เนี่ย
รับเปล่าแทน
เรียกถุงอ่ะ
อ่ะเล่าต่อแล้วไงพี่อยากฟัง
ก็ตำนานที่ มึกมีใช่ไหม
อ่า
พ่อเขาเนี่ยมีแต่งงานกับ มันอะไรเขาเรียกว่าเมียน้อยอีกคนหนึ่ง
มีเมียน้อยอ่ามีเมียเยอะอ่ะ
เออ มีเมียเยอะมีเมียสองคนเนี่ยเขาเป็นเป็นลูกของเมหลงอย่างเนี้ย
อ่า อ่า
แล้วก็เวลาที่ พอดีพ่อเขาชอบเมเมียน้อยเยอะกว่า
อ๋อรักไม่เท่ากัน
แม่เขาเออรักไม่เท่ากันแล้วก็ฆ่าแม่เขาทิ้ง
ถ้าแม่ทิ้งเลยอันนี้เกินไป
เออ เออฆ่าทิ้งตกน้ำแล้ว
น้องยังแปดอะไร
อ่าแล้วไง
ก็เขาไปตาย
ไม้อ่ะ
เดี๋ยวก็ไปเกิดอะไรไม่รู้เป็นเต่าเนี่ย
ใครเป็นเต่า
เออแล้วก็มาคุดคุยกับลูกเขาทุกที่ที่ทลายน้ำอะ
อ๋อก็ต้องคุยกับเอาคล้ายๆปลาบูทองเลย
เออใช่เลยใช่เลยคล้ายๆนั่นแหละ
คล้ายๆปลาบูทองเลยแต่ว่าเป็นเต่าแทน
เขายังแปด
อืม
อ๋อ
จริงๆอ่ะ
แค่นี้ใช่ป่ะเป็นตำนานที่เขาเล่ามา
เออแล้วก็ก่อนที่ เขาเรียกว่าแม่เขาเรียกว่าแม่อะไร
แม่น้อยแม่น้อย
เออแม่น้อยอีกคนหนึ่งก็หิวอยากกินเนื้อเต่าแล้วให้พ่อเขาไปจับมา
อ๋อ
ตอนนี้อะไรแม่เต่ามาก็
ปลาบูทอง
เออปลาบูทองเขาพูดว่าห้ามกินเนื้อของแม่เขาเนี่ย
ใช่นั่นแหละเรื่องปลาบู่ทองนั่นแหละแต่นี่
ในกล่องปะ
แต่นี่เป็นเต่าเป็นเต่าแทน
เป็นเต่าแทนอ๋อโอเค
<coughs> เขาว่าชื่อไทยใหญ่เรียกว่านางยี่แสงโก
นางยี่แสกอ
เออ
อ๋อโอเคนะนางยี่แสงกอกับปลาบูทองนี่เขาโครงเรื่องคล้ายๆกันแต่เปลี่ยนตัวละคร นะ
<laughs> แต่เนี่ยเขาเขียนไว้ที่วัดนี่นะนะเขียนเอ่อมีตำนานของเขาแล้วก็เขียนเป็นรูป
อ๋อมีตำนานนานแล้วใช่ป่ะ
วาดรูปเป็นเอ่อของชาวโลกด้วยนะ
ชาวรู้ว่าอ๋อไม่รู้ว่าใครนานกว่าใครนะเดี๋ยวต้องไปดู
เป็นมีเพลงแข่งกันอีกอ่ะ
หลักฐานทางนู้นด้วยนะครับว่าเขาเริ่ม
อะ
มันเป็นมีเพลงแข่งกัน
มาเมื่อไหร่
ไม่ใช่
กัน
อันนี้เป็นเป็นตำนาน
你是点个字啊，
ไง ว่าไงนะพูด
ฮะ
点点มีเพลงด้วย
ตีน
มีเพลงด้วยนะ
他他自己的没事了。
อ๋อ
อ้าวจี้มันเปิดอ้าว
ต้องไปดูครับเดี๋ยวญาติจ่ายตังค์ก่อนนะ
โอเคโอเค
เป็นมีเพลงกันอีกนะ
จะได้ดูข้อมูลครับว่า
อืม
ฮะ
เราจะได้เห็น
เอา energy drink มันวะ
เรื่องเล่าที่นู่นว่าเป็นยังไง
เอาทั้งแข็ง
เอาคาราบาวอะไรยังไงพี่เอาอะไรครับ
นะโปรดติดตาม แค่ตัวกินแน่นอนอะไรความเป็นการเดินทางนะ
น้ำดื่มเครื่องดื่ม
เอ็ม
เอเอ็มร้อยห้าสิบ
ไม่ได้โฆษณาให้ใครแต่ว่าอยากจะกิน
เอาเอ็มร้อยห้าสิบมาว่ะมันโฆษณาเอ็มร้อยห้าสิบมันว่ะ
เฮ้ยไม่ได้โฆษณาอยากจะอยากจะกินกินอยู่
เอาไรซ์ไวน์ดีกว่า
เอาเล็กโคหาโคอย่าง
อ่าน้องๆกินอะไรสั่งเลย
ใครได้กินเอาเลยเอาซุยกินแล้วก็
น้องๆขออนุญาตจ่ายตังค์ก่อนนะครับน้อง
น้องเขาไม่กินอะไร เอาน้ำหักก่อนอันเย็นมีวะ
อันเย็นเนี่ย
พี่เอาอันเย็นๆไหมเอาอันเย็นๆอ่ะ
เอาเย็นเหรอ
เย็น
เดี๋ยวร้านนี้ล้างกันแน่หัวจันเนาะกันแล้ว
เอออยู่นั่งทั้งหัวอยู่ที่นอนอยู่ ปิ้งเลย
หัวจันออกมากำหนึ่งว่ะ
นะ
ปิ้งเลย
อ๋อ นี่จะมานี่คือมาหาสาวสวยด้วยเหรอ
โอ้ยเขาเป็นดารา
เออ
เฮ้ยเคยประกวดมาแล้วไงอย่างเงี้ยนะ
แต่ไม่อยาก เฮ้ยน้อง
เอาเลยจัดไปก่อนไหนค่อยขึ้นวุ้นน้อยเดี๋ยวสมอว่าไอ้วุ้น
วุ้นวุ้นสั่งดิ
เอาเอาเอาปันเขาก็กันก่อนเนาะ
เอาแต่งสามหมู
เยาเจียเนี่ยช่วยทั้งเนี่ยเขานุ่มเขามุนดุอ่อนนะเนาะเอาด้วยทุ่มนะ
เอาอ่ะ
เออเอากันเลยกำมาเงี้ยดุอ่อนจังอย่าง
นี่ที่ไหน
กรุงเทพ
ที่กรุงเทพเหรอครับ
กรุงเทพค่ะ
อ๋อ
เรื่องอะไรกันจ้ะ เนี่ยเนี่ย
แสดงว่านี่เคยไปกรุงเทพไหมครับ
เนี่ย
อันง่ายๆอันแบบสตรอเบอรี่สุด
อยู่ประมาณสิบปีกว่าเพิ่งกลับมาเนี่ยได้ประมาณปีกว่ามั้ง
อันนี้ดีกว่า
เอาละครับ
ค่ะ
อยู่ไปสิบ
หนูรู้จักพี่ก็แน่
กว่า เกือบห้า
เขารู้จักพี่อยู่แล้วพี่ลังที่สุดอะ
โอ้ยไม่รู้หรอก
โอ้พระเอกไทยเนี่ยมาเชียงตุงอ่ะโห เดี๋ยวเงียบก็ เงียบไทยกัน
มันเย็นที่เอ็มร้อยมีแต่อันธรรมดา
เออพี่กินเย็นละ
เฮ้ย
มุนใน อันนั้นเนี่ยอันเด็ก
ไปอยู่ในกรุงเทพเหรอครับ ไปอยู่ทางไหนครับ
เอาเสียงโกงเนี่ย ทุกที่อะ
เย็นเย็น
สิบปีกว่าก็ทุกที่
เดี๋ยวมันคือเรื่องผมว่า
รามอินทรา
Seem Hug นะครับเนี่ย
อ๋อครับ
อืม
ผมยัง ผมยังอยู่ไม่ทั่วเลยผมผมยัง ผมขับไปไม่ค่อยมีเวลาจอดรถติดรถติดเยอะ
อ๋อเมื่อวานแล้วโง่ๆเนี่ยพวกเราเนี่ย
ราคาเท่ากันเล็กกันใหญ่
อ้าว
มาแต่ว่าอันใหญ่หนูถนัดกว่า
Seem Hug Seem Hug
อันใหญ่ของถนัด
อะไร
อาโรโร อูลาลาอาโรโร
แล้วมีเป็นหน่อยได้นะ
พี่ก็รอตีอยู่
หาอะไรเขาอ่ะ
นี่กลับมาแล้วไปอีกไหมหรือว่าไม่ไปแล้ว
ไปมึงยองต่อไหม
กลับรวยแล้วนะ กลับไปเก็บเงินได้เยอะแล้ว
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ส่วนใหญ่คนไปสิบกว่าปีก็ไม่ค่อยได้กลับไปแล้วนะ
บางคนน่ะอยากกลับมาอยากกลับไปอยู่กับแอล
สาวบ้านสาวบ้านโปกคนนั้นน่ะ
รวมกันทั้งหมดเก้าพัน
ที่สิมฮาร์กบอกอ่ะอยู่ประเทศไทยนะ น้องคนคนน่ะที่ว่าทำอ่ะ เออที่ถาม
ผมเจอคนมันปลูกเยอะเลยไม่ถ่ายคลิปว่าคนไทยคนคนไทยใหญ่ว่ามาถ่ายคลิปจะถ่ายผมอีกเขาอยากมาถ่ายรูปกับผมผมวิ่งไปเลย
อ๋อ
เจอคนรู้จักเยอะเออที่จริงๆมาเชียงตุงอย่าเจอไกลกว่านี้อะไรไม่รู้
อืม เท่าไหร่อ่ะ
เก้าพันอ่ะ
จ่ายไปหมื่นให้ติ๊กพันหนึ่งให้โบจันไม่ใช่พี่เหรอ
โบจัน
กาผู้ชนะ
แต่ยังไม่ออกมาเลยใคร
โบเออ
กาเขาสน้อยก็ต้องปันรถเนี่ย
โบจันยังไม่ออกมาเลย
ให้ทอนหรือไม่ให้ทอนนะ ให้ทอนหรือไม่
ไม่ทอนมาแล้วเดี๋ยวเราถ่ายคลิปใหม่นี่กันนะ
เออต้องให้ต้องให้ถ่ายคลิปใหม่นะ นี่เขาบอกเขาจะพาดูโบจันว่าคนไหนโบจัน
ไม่ได้ออกมา
ให้ทอนหรือไม่ให้ทอน
ไม่เป็นไรครับได้อยู่เดี๋ยวมาแวะใหม่
อ๋อ
กลับมามาแอบในให้ดีกว่าพี่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ทอนไปเยอะเดี๋ยวเรียนได้มันด้วย
เช่นแน่กันด้วย
รวยน้ำใจผมบอกว่าไม่ใช่รวยอะไร
มันพูดไม่จบอ่ะ
รวยจะเขื่อเลย
พูดไม่จบ
เดี๋ยวก็เป็นเคยเชียงตุงต้องไทยตังเยอะนี่
เออเออโอ้ยหมู่บ้านในหนองเงินถ้าเกิดเข้ามารวยรวย
โอ้
โอ
โอ้จัดไป
้ อันนี้อันนี้น้ำใครอันนี้น้ำใครน้ำเขาน้ำเรา
มาบ่อยพี่มาบ่อย น้ำเรา
เออน้ำน้ำ
น้ำไม่ได้ของเราเนี่ยเอาแจกไปเลยคนคนคน
เอาน้ำคนละขวดเลยแจกเลย
มาเอาโอเคครับ
คนละขวดเลย
พี่เอาพอไหมเ
ข
คุณครับ
พอพี่คนเดียวก็พอ
โอเค ถุงในโอกาสกำหนดใส่ล่าอ๋อ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อใบชาเขาเอาถุงไปมันมีถุง อ่าใส่ในวับไอ้ไอ้ ไอ้ญี่ปุ่น ของถวายของเจียกขมุนเด็ก
อ้อว่าของสบายไหม
ถวายเดี๋ยว
ๆอืม
ใช่
ไข่เดียเออไปนั่งเอากระยาบ้าเจ้า นู่ครับประเทศเมียนมาของเรากำลังจัดเต็มที่นะครับผม
เล็กไม่หัดไทยตรงวะ
ไอ้เล็กก็แอบถ่ายนะไอ้เล็กเนี่ย ถ่ายมาให้ผมดูไอ้โมโหมากเลย
เอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะผมถ่ายคลิปนะห้ามพูดไม่ดีเลยนะ
ไอ้ที่ไล่ชานะครับ
เอาหนึ่งสองสามอัพ อ๋อพระเอกหล่อมากครับผมโอโลโลโล
ผม บอกน้องๆว่าที่จับเวลาดีว่าเริ่มกี่โมงแล้วก็ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่
ไหนไหนนี่นี่มาเลยวะ
มาได้กี่โมง
สิบโมง
สิบโมงมาได้จ้าสิบโมงของเล็กนะครับแล้วก็เส้นทางการเดินทางจะอยู่เส้นทางที่เป็นเส้นทางขึ้นเขาที่อยู่ด้านหน้าใช่ไหมจิมฮะ
อืม ใช่ครับผมวิวธรรมชาติของเมือง Keng Tung เราจะมองเห็นทั้งหมดนะครับ
มันมันยังไม่เห็นเขาใช่ไหมมันจะไปเห็นสุดอีกทีก็คือ
ยังไม่เห็นนะครับว่ามันขึ้นสูงมากครับ
ยังยังใช่ไหมคือนี่เป็นแค่เส้นทางเท่านั้นคือเริ่มขึ้นแล้ว
ครับผมครับครับครับ
ก็เดี๋ยวชมบรรยากาศการเดินทางขึ้นผมจะไม่ถ่ายช่วงนี้ผมจะถ่ายเป็นช่วงแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะไม่ค่อยสะดวกใช่ป่ะ ถือคนเดียวนี่อันตรายก็เดี๋ยวจะจอดตัวเลย
ถ้าฝนตกลงไม่ได้นะเราต้องดื้นดื้นตืดเลย
เออนะแต่เส้นทางก็เป็นเส้นทางแบบนี้ใช่ป่ะ
เนี่ยอันเล็กกว่านี้ <laughs> พอได้ฝนตกมันเป็นห้องอ่ะห้องน้ำไปเออ
มันเป็น ตรงนี้ด้วยนะ อ๋อเป็นร่องน้ำอ๋อนะ
ขับคนสองคนไม่ยากมากเลย
เออโอเคครับ
โอเคโอเคเดินทางเลยครับผม